เอาล่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ คุณก็อยู่ผม Lafaello Hardcore Chanel นะครับหลังจาก part ที่แล้วที่ผม โดนอีกาจิกกบาลตายนะครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาล้างแค้นมันแล้วครับ โอ้โห <coughs> ถึงกับต้องอายกันเลยครับตรงนี้ มาครับคราวนี้ครับเราจะไม่ไปเผชิญหน้ากับพวกอีกาชั้นต่ำพวกนี้ครับ เราจะไปเลยครับ เสียเวลาจริงๆ part ก่อน เล่นปุ๊บศูนย์เปล่าเลยแม่งไม่ได้ save ด้วย โอ้โห โอ้โห โอ้แต่เสียดายอ่ะ เสียดายย่า เสียดายย่าอ๋อฮะ ปล่อยไปไม่ได้หรอก โหมีเยอะด้วย ไม่เอานี่วืดอ่ะ ยอมเสีย พูดจริงๆวันนี้ผมยอมเสีย ยอมแลกกับมันนะ โหถ้าพักก่อนที่เดินมาตรงนี้แล้วเก็บเพิ่มเลือดนี่รอดนะเนี่ย โหแม่ง โง่เลยอ่ะ ผมพอไปเห็นตรงนี้แล้ว ไม่ได้เลยไม่ได้พอครับ พอพอพอ คนเรานี่ต้องมีความผิดพลาดกันบ้างนะครับ อ่ามาลุยกันต่อเลยดีกว่า ทำไมน่ะจิวทำไมนายถึงทำไมเธอถึงอยากออกจากแรคคูนซิตี้ด้วยอ่ะ อยู่ที่นี่มีความสุขจะตาย จะทำอะไรก็ไม่ผิดกฎหมาย เพราะมันไม่มีกฎหมายแล้ว มีควันพิษกับเชื้อไวรัสที่สูดได้เต็มปอด และถ้าอยากสนุกนะ ให้กระโจนออกไปข้างหน้าตอนที่มีรถขับสวนมานะ โอ้โห จะเป็นความรู้สึกที่สุดยอดมากเลย <laughs> เฮ้ย คิดไม่ได้ไงวะกู กระโดดสวนไปตอนที่รถกำลัง อ้าว เชี่ยอะไรอีกอะ มาแล้ว แม่งอะไรมาอีกอะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเถอะ เก็บของก่อนครับ เก็บของก่อน อ่า ขออนุญาต save นิดนึงนะครับ ตรงนี้ผมกลัวตายอีก <laughs> คราวก่อนแม่งตายไปปุ๊บแม่งวืดทั้งเกมเลิกเล่นเลย <laughs> หมดอารมณ์เล่นเลยคราวก่อนน่ะ แม่ง เดี๋ยวก่อน อ่า ตรวจสอบข้าวของทุกอย่างพร้อมแล้ว โอเค ตรงนี้ก็อาจจะมีมึนๆกันนิดนึงนะครับ ผมอาจจะเดินมั่วนิดนึง เพราะว่าผมเองก็จำเส้นทางแถวนี้ไม่ค่อยได้หรอก เออ ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นนานแล้วตรงนี้ แต่หลักๆมันก็คงจะไม่ใช้เวลามากนักหรอกนะครับ มาต่อกันเลย โอ้โห มึงไม่ต้องต้อนรับกูก็ได้ โอ้โดนแดดไปสองที เนี่ยเป็นไงอ่ะโอ้มีผักด้วยเล่นมาตั้งนานแม่งเพิ่งจะได้ผักนะครับ การผลักจะเกิดขึ้นเมื่อเรากดปุ่ม X แล้วมั้ง แล้วกดถูกจังหวะ ทางที่เดียวกดมันรัวๆเลยครับ ปลอดภัยกว่า
Carlos, I don't believe it. You're alive.
I'm not sure how we're gonna get out of this town.
What are you talking about? We made it!
You don't get it. They have no intention of letting us make it back alive. Do you really think we can trust their great evacuation plan? Huh, it's just a piece of paper.
But we don't have any other choice than to trust them right now.
No, if we're gonna die, then we should get to choose when it happens. Uh.
เอ้า มึงไปตบเขาทำไมอะ
So that's it then, huh? You're giving up?
No. I just... I can't handle it.
เอาจิวมึงไปตบเขาทำไมดูดิเขาน้อยใจวิ่งไปแล้วนั่นน่ะ โอ้จิวมึงแม่งไปตบเขา ตรงนี้มันมีของให้เก็บเลย ใช่มันครับอาจจะเป็นความรักอย่างหนึ่งที่เกิดเอ้ย ไม่ได้สิจิวมัน น่าจะคิดอะไรกับคิดไปแล้วล่ะเออ น่าจะอะไรกับคิดไปแล้ว มันจะมากับผู้ชายคนนี้อีกโอ้โหจิวมึงนี่แม่งไม่ hardcore เลย โอเคนะครับ ตอนโอ้โห ช่วงหลังยาเริ่มมาแล้ว ที่ตอนมันปาที่แล้วแม่งกูตายไม่มีอยากให้กูข้างหน้ารถไฟบ้างวะเออ แม่งวืดเลย อ่าตรงนี้ไม่ต้องไปฟังครับก็แค่กล่องเสียงเพลงเก๊ะๆนะครับ โอเคตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันแล้วเนี่ย เข้าได้อุ้ยเยสเข้าได้ด้วยขอเข้าไปสำรวจเลยนิดนึงนะครับเพราะตรงนี้ผมจำไม่ได้แล้ว โอ้โหแม่ง อือรับไป อือ เป็นการใช้ปืน shotgun แบบดีนิดนึงนะครับเวลามันอยู่ตัวคนเดียวแล้วจะเล็งขึ้น nothing happening มาแล้วไอ้ปริศนากินเกียนไอ้ ปริศนาเมื่อกี้ผมจำได้ครับมันได้ทำอะไรแม่งโง่โคตรปวดกระบาลเลยพูดจริงๆ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เจอของดีอีกแล้ว นี่เดี๋ยวช่วงท้ายเกมอะผมจะไม่ปืนพกผมจะไม่เอาปืนพกออกมาเล่นแล้วจะใช้แต่ปืนพวกนี้แหละ shotgun กับ grenade launcher ผมใช้อยู่แค่นี้ เพราะช่วง late game ไม่ไหวแล้วปืนพกแม่งจะเจอตัวประหลาดอะไรอีกก็ไม่รู้ เย้จุด save เกมไม่จำเป็นครับ เข้าไปสำรวจเลยนิดนึงแล้วก็กลับออกมา อ๋อฮะ ผมไม่สนใจนี่หรอกผมสนใจที่อยู่ข้างหลังผมมากกว่า อื้อเลยข้าวของ อืม เราจะไม่วิ่งไปครับเพราะเรารู้ครับว่าวิ่งไปต้องเกิดอะไรตรงนี้ผมพอจะเดาเหตุการณ์ได้ แม่งเอ้ยของเต็มตัวเลย เอาสีเหลืองมาก่อนครับสีแดงเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บเพราะว่าสีเหลืองหายากกว่า นี่ได้มาแล้วดินปืน โอเค เก็บของไม่สำคัญลงหีบไปหมดครับ อืม แม่งของแม่งจะล้นหีบออกมาอยู่แล้วนั่นน่ะโดยเด่นแม่งสีแม่งจะ แดงทั้ง แม่งจะไปสีทั้งหีบเลยเนี่ยไอ้ปืนนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะให้มาทำอะไรพูดจริงๆผมเล่นมาเนี่ยผมแทบไม่เคยใช้เลยนะไอ้ปืนนั้นน่ะ ใช้แค่ตอนรอบแรกๆที่ลองเล่นหัดเล่นเกมอะเออจะใช้แล้วรอบหลังๆก็ไม่ได้ใช้แล้ว มันเป็นปืนเหมือนยิง เข็มอะไรไม่รู้อะเออพอยิงโดนศัตรูใช่ไหมล่ะพวกซอมบี้หรือว่าหมาอะไรพวกเนี้ย มันจะมีเสียงดังปิ๊บปิ๊บแล้วมันก็จะระเบิดไม่รู้เหมือนกันนะมันทำมาเพื่ออะไรนะไอ้ปืนเนี่ย ผมเองก็ไม่ค่อยชอบเหมือนอะไรไอ้ปืนแบบเนี้ยมันเสียเวลา ใช้ grenade launcher ดีกว่า นอฮอปนอฮอป โอเคลุยต่อเลย ถ้ากระสุนสีแดงเอ๊ะเอาดินปืนสีแดงกับสีเหลืองมาผสมกันจะได้สีน้ำเงินออกมาซึ่งพอ ตีบวกเสร็จแล้วจะกลายเป็นกระสุนปืน grenade launcher ปกติถ้าผสมสีแดงก็จะเป็น grenade launcher ไฟผสมสีเหลืองเป็น grenade launcher กดอ้าวเฮียเสียงแม่งแม่งตามมาถึงนี่อ่ะ โหเสียงมึงรู้ตัวหรือเปล่ามึงทำกูหลอนมาก แล้วเอา grenade launcher สองอันผสมกันน่าจะได้กระสุนน้ำแข็งแล้วมั้งซึ่งเป็นกระสุนที่ผมชอบใช้ที่สุดแล้ว เออ แต่ถ้าเอา grenade กระสุน grenade launcher สามอันผสมกันจะได้กระสุนปืน magnum มานะ น่าจะประมาณนี้ โอเคครับโอเคนะครับนะครับพอบ้างเถอะตอนนี้ เอ้ยมาร้องเพลงอะไรเขาเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้ก็อาจจะคึกนิดนึงนะครับอาจจะพูดมากนิดนึงนะครับเพราะมันคึกจัดตอนนี้ ตอนนี้อยู่ในช่วงคึกครับ เอ้ยเช่ขึ้นไปเลย แต่ก่อนผมเคยเล่นแบบนี้ด้วยอะไรนะ เล่นตั้งแต่ต้นจนจบเกมเวลามันถามว่าจะทิ้งกุญแจไหมตอบไม่ทิ้งนะครับเก็บสะสมไว้เป็นคอลเลกชัน แม่ เล่นได้ไงไอ้ตรงนี้ก็เสียงดนตรีเพียงง่ายๆครับทำให้เพลงมันเสียงเพราะครับ แล้วมันก็จะผ่าน นั่นแหละถ้าฟังเป็นเสียงมันจะออกเพี้ยนๆนิดนึงนะครับตรงนี้เราจะทำให้เสียงมันหายเพี้ยนครับ โอ้โหเพลงของจอมมารนะครับ อ่าไป เยี่ยม ต่อครับ เสียงเพลงของจอมมารอีกแล้วนะครับ ไปครับไอเสียงเพลงจอมมารเราข้ามไป แม่ เยี่ยม แล้วก็ เสียงมันเพี้ยนเลยอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย สุดท้ายแล้ว เนี่ยเรียบร้อยครบแล้วเล่น ใครแม่งเป็นคนคิดปริศนาวะเนี่ยทำได้คลาสสิกมากอะอันเนี้ย เออข้างในมี มีกุญแจแล้วก็อะไรสมุดหนังสืออะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเคตรงนี้ได้มาครับ ฟิวชั่นปะชวิงวิงวิง อ่าได้ฟันเฟือง anti-gear golem มานะครับตอนนี้ไม่ได้พูดนานเลยตั้งแต่เล่นมา ไอ้นี่ก็เป็นกระสุนของไอ้ปืนน่ะไอ้ปืนที่ผมบอกว่าผมไม่ชอบใช้อ่ะเออแหละ อ่ะเดี๋ยวจัดการข้าวของก่อนแม่งข้าวของเยอะชิบหายเลย โอเค อันนี้จริงฟันเฟืองไม่ต้องเอาไปก็ได้นะ แต่ไม่เป็นไรครับเราจะเอาไปให้มันได้มีบทบาทเยอะๆหน่อยครับ เยี่ยมต่อกันเลย ทำไมอีกอะ ไม่จบมันไม่จบครับ คราวนี้แหละผมจะเลือกไม่ผิดครับผมจะต้องเลือกให้ถูกต้อง ใช้ใช้แสงไม่เอาครับ ใช้แสงคือการผลักให้มันตกเราจะใช้อันนี้แทนครับ โอ้โห ปลั๊กไฟมึงใหญ่มากแล้วจิวมึงจับนี่ก็ไม่โดนช็อตเลยนะ เอืออือมาอืออ่าเอือแปล ช่างมันครับไม่ไปสนใจเก็บของจากมันครับ นี่ไงที่ผมพูดไปตอนแรกใช่ไหมล่ะ สามารถ drop ของจากมันได้ ถ้าเราไม่รีบไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะลุกขึ้นมาหาเรื่องแล้วครับเพราะฉะนั้นเรารีบวิ่งครับและต่อให้วิ่งหนีใช่ไหมล่ะครับมันก็จะยังตามเราอยู่ครับเดี๋ยวคอยดูนะ แต่เมื่อกี้ผมเลือกใช้แสงใช่ไหมล่ะเราจะผลักมันตกแล้วมันก็จะหาระเหิดไปเลยครับระเหิดไปเลย ตอนนี้เรา drop ของจากมันได้แล้วเราไม่มีเหตุจำเป็นที่ต้องสู้กับมันแล้วครับหนีอย่างเดียว แกสู้ข้าไม่ได้หรอก เอ้ยฟังเพลงฟังเพลง โอ้เสียงใครเสียงใครท้องอืดเมื่อกี้นี้ ไม่จบครับเสียงท้องอืดแม่ง สยองโว้ย คงไม่เจออะไรแล้วล่ะช่วงนี้ ก็รอดไปนะครับ แม่งถึงจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ได้หลอนชิบหาย ไอ้แมงมุมไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนพิษแมงมุมสัตว์ กูจะเอาของจากไอ้นี่ เยส grenade launcher โอเคไปกันต่อเลย ไม่มีอะไรน่ารำคาญมากไปกว่าการโดนพิษแมงมุมแล้วแม่งต้องมาหายาแก้พิษซึ่งก็คือสมุนไพรสีน้ำเงิน ฟูย <coughs> เอาล่ะไอ้ก็สู้ปริศนาตรงนี้ไม่ได้หรอกเกรียนสัตว์ บางครั้งบางแต่ก่อนบางทีผมเล่นปาไปครึ่งชั่วโมงอ่ะเกินด้วยกว่าจะจบเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าต้องตัดกันหรือเปล่าถ้ามันยาวเดี๋ยวผมจะตัดให้แล้วกันนะตรงนี้ เออ เพราะรู้สึกมันจะสุ่มไปเรื่อยๆด้วยตรงนี้เออเลยเจาะจงไม่ได้ไอ้ปริศนาตรงนี้ โอกาสสุ่มมันมีอยู่เก้าครั้งสินะสาม สามคูณสามเก้าอ่ะเออ ก็ไม่มีจะพูดมากนะครับกับตรงนี้เราต้องใส่เพชรลงไปทั้งสามก้อนนะครับแล้วพอใส่ครบสามก้อนเสร็จปุ๊บ เข็มต้องมาอยู่ตรงเลขสิบสองพอดีอ่ะ ผมว่าไม่ผ่านแน่เลยพอลงไปแม่งเกินแน่เลยนี้ อ้าวเฮ้ยแม่งถอยหลังไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้ยกดผิดครับขออภัยด้วย เอาไงดีมาตรงนี้ นี่เอาทองไปเลย ไม่ผ่านแน่ครับตรงนี้ยังไงก็ไม่ผ่าน เราลองเอาสีทองมาใส่ตรงนี้ดูดีกว่า อ่า รับไป โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะลองสลับสีกันดูนะครับตรงนี้ เอาสีเทาไป ไม่ผ่านครับยังไงก็ไม่ผ่านขึ้นอย่างนี้ นี่ได้อยู่อ่ะ คิดจะคิดจะทำลายสมองฉันด้วยการแก้ปริศนาอย่างนี้เหรอไม่มีทางหรอก อันนี้ยังไงเนี่ย มันต้องหนึ่งทีอะเยสผ่านด้วยเป็นไงอะโอ้โห ตอนเด็กๆกูเล่นไม่ได้ไงวะครึ่งชั่วโมงแม่งมาตอนนี้แม่งแป๊บเดียวผ่าน ไม่เป็นไรดีละโหข้างในมีฟันเฟืองอยู่อันนึงนะครับ รับไป โอเค ฟิวชั่นเป็นฟันเฟืองขั้นสุดยอด โถเขารักกันมากรักกันจนตายนะครับตรงนี้เราจะไม่แซวเขาครับเพราะว่า น่าสงสาร ดูดิ ตายในอ้อมกอดอะ โคตรสงสารเลยเมื่อกี้เนี่ย แต่มึงสงสารกูกะอุ๊ไม่โดนพิษแมงมุมแล้ว เฮียไม่น่าไปสงสารคนเลยดูดิสงสารแล้วเป็นเงี้ย กำลังจะบอกว่า อะไรวะแม่งกูไปสงสารเขาไม่สงสารกูบ้างเลยเจอทั้งเนมิซิสเจอทั้งตัวอะไรต่อมีอะไร อะไรประมาณเนี้ย เฮ้ย ถอนหายใจสักสิบทีก็ไม่พอหรอกเล่นเกมนี้อะ เออ จะเจออะไรไหมตรงนี้ไม่เจอครับ สำหรับคนที่คึกมากนะครับคุณก็สามารถยืนอยู่ตรงนี้ได้นะครับแล้วปืนเนี่ยยิงไปที่ไอ้กล่องสีแดงนี่ครับแล้วนั้นคุณก็จะได้ไปสบายทันทีครับสำหรับคนที่คึกมากนะครับย้ำนะครับว่าคึกมาก แต่ว่าผมไม่คึก เพราะฉะนั้นคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮอบ โอเค เอาล่ะก่อนอื่นเราต้องเติมเลือดก่อนแล้วก็โดบยาให้เต็มที่ครับ แม่งเลือดเป็นสีม่วงเท่จริงตัวกูตอนนี้ เลือดเป็นสีม่วงครับตอนนี้ผมกำลังจะกลายเป็นซิกมาแล้วต้องรักษาก่อนครับ เอาล่ะเดี๋ยวเต็มอาวุธก่อน ต่อไปเผชิญหน้าบอสแล้วแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย ปกติผมจะหนีในมิซิสนะครับแต่ตอนนี้มันต้องสู้แล้วล่ะ อยู่ไหนมีอะไรอีกที่ต้องผสม ขอสีเหลืองอีกสักอันนึงได้โปรดได้โปรดเยส เฮ้ยเฮียผสมผิด ดีเนี่ยผสมสีแดงผิดไม่ได้ผสมสีเหลืองผิดผสมสีเหลืองผิดอ้วกเลยอะของแพงครับ แป๊บนึงนะ อ่าโอเค ก็คงประมาณนี้แหละข้าวของที่เราจะเอาไปเผชิญหน้ากับบอสเดี๋ยวต้องขอ save ก่อนสักทีด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะผมกลัวตาย ดื้อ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  เออ ยุ่งยากมากตอนนี้การจัดเตรียมข้าวของนะครับ ไอ้ยกูไม่มียาเออมันมันจะบ่นพอดีแล้วว่า ไม่เหลือสมุนไพรสีน้ำเงินแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วกูจะสีน้ำเงินออกมาทำไมวะเนี่ย แม่งขออภัยจริงๆสติสตางค์มันอยู่กับตัวแล้วตอนนี้ไปเจอจะเจอบอสแล้วโอ้โหขนลุกไปทั้งตัวเลย คนเล่นกำลังขนลุกอยู่นะตอนนี้ขอย้ำนะครับว่าเราไม่มีสติเลยตอนนี้ แหม่ไม่ได้เลยตรงจริงตรงนี้ อ้าวกดผิด เราเตรียมยาไว้เต็มที่ครับไม่ต้องเอาไว้กันตายครับไม่ต้องห่วง ตรงนี้ คนเล่นเขากันตายโดยเฉพาะครับ อ่าแล้วก็หมึก save เกม เฮ้ยเดี๋ยวดิทำไมกูยังติดพิษอยู่อ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้กูไอ้นี่ไปแล้วนะ ชี้อะไรวะ เป็นไรวะตัวกูติดพิษอยู่เหรอ อ่าหายแล้ว เอาล่ะเอาหมึก save เกมกูมา พร้อมแล้วมาเลย อ้าวโหยังมีเก็บตรงนี้อีกนะครับคนคนสร้างเกมผมเข้าใจความรู้สึกกันครับว่าเวลาต้อง save เกมแล้วมันไม่มี save เกมมันเป็นยังไง อืม อะไรอ่ะ Machinery Room อ่านถูกเปล่าวะเมื่อกี้นี้ไม่รู้เหมือนกันอ่านถูกอ่านผิด เอาล่ะ อะไรจะมาข้าก็ไม่กลัวแล้วเพราะข้ามีปืนในตำนานอยู่ในมือ grenade launcher กระสุนน้ำแข็งนะครับ มาเลย เฮ้ย
They're saved. Down here! It's finally over. Huh? No.
ไม่นะจิวกำลังจะรอดอยู่แล้วเชียวกำลังจะได้กลับบ้านแล้วเอ้ยบ้านมึงอยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรอกำลังจะได้ออกไปจากนรกแห่งนี้แล้วแต่เพราะมึงเอออ่า
Jill!
เยสพระเอกมาครับอือหือ เฮียไม่สะเทือนเลย เออ อ้า อ้า เออรับ damage ครับ ถึงกับตีลังกาหน้าคว่ำ จบหรือยังมันจบเกมหรือยัง อย่าบอกนะว่า มันไม่จบครับไอตัวประหลาดนี่มันตายยากจริงๆ โหหน้าพังมาเลย เฮ้ยมาไล่กันมา เนมิซิสตัวแข็งครับตอนนี้ เออ โอ้ไม่ฮือไม่ฮือไม่ กันตายดีกว่า อืม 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 ดื้อ เฮ้ยแม่งหลบได้อืม เออ การตายสักทีหนึ่งครับ โหกระสุน กระสุนน้ำแข็งระดับนี้นี่ยิงมัน ยิงไปหลายนัดนะกว่าจะเป็นอย่างนี้ เออ เป็นไรไปเนมิซิสมึง ไม่ ไม่ เออ ไม่รอดหรอกครับลาก่อนไอ้น้อง เออ
Carlos!
คาร์ลอส มึงอุตส่าห์มาช่วยกูเอ
Uh.
อ ไม่ไหวแล้ว
Ah, ah.
อ่าเขาได้สติแล้วครับไอ้ยี่กูยังไม่ตาย
Jill!
จิ้ว
Jill!
โหดราม่าชิบหายเลยฉากนี้
Hey, don't die on me. Jill! Jill!
October first, night. I woke up to the sound of falling rain. I can't believe I'm still alive. Uh, uh, uh. Carlos?
It looks like our roles have been reversed from when we originally met, huh? Don't worry, Jill. This chapel is safe.
I've been infected by the virus, haven't I?
Hey! Take it easy.
I'm okay. Don't feel any pain. But that's what bothers me. If I can't feel anything, then what does that mean?
Don't give up, Jill. I'll take care of you. Whatever you do, don't let that virus beat you.
เอาล่ะเราก็ต้องไปตามหาไวรัสมาให้คาร์ลอสนะครับแต่ว่าเล่นมานานพอสมควรแล้วงั้นก็ขอจบการแคสแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ